ฮัลโหลครับสวัสดีครับพวกผมครับไทย จี เอ็น ครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft กับ Minecraft One Piece Hardcore Mode นะครับผมวันนี้ก็กลับกันมาต่อนะครับจากคราวที่แล้วที่เราเออกินผลยูกิยูกิใช่ไหมครับผลหิมะไปใช่ไหม นะครับผมก็จากคอมเมนต์ที่แล้วคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วนะครับก็มีน้องๆคอมเมนต์เยอะที่สุดเลยนะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบไลค์นี่แหละครับว่ากินผลหิมะหน่อยครับพี่ไทยจัดไปน้องเอ๋ยนะครับก็ก่อนจะดูคลิปนี้เนาะฝากน้องๆครับรบกวนนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ในข้างล่างนี่ครับผมก็กำลังใจพี่เลยนะผมแล้วก็ใครอยากให้พาหน้ากินผลอะไรคอมเมนต์ไว้นะผมเราก็จะสุ่มคอมเมนต์ที่มียอดไลค์เยอะที่สุดฮะแล้วเราจะมาเล่นในพาหน้ากันนะครับผมโอเคอย่างแรกเลยเว้ยเราต้องหาก่อนนะครับผม <laughs> เออพอดีได้มาสามกล่องนะครับจัดไปนะครับ <laughs> จะมาดูพี่ไทยพาเจ๊งนะฮะ เออก่อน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 จะเล่นผลซึนะซึนะหรือว่าผลทรายของวันนี้ครับเราก็ต้องเปิดกล่องก่อนสักสามกล่องนะครับตอนนี้พี่ทำรูไว้แล้วนะฮะ <laughs> คือง่ายๆคือรูที่เราตุดติดติดติดไงโอเค <laughs> ลิ้นลิ้นเริ่มพันอย่าพูดมากเลยใช่ไหมเปิดเลยใช่ไหมพี่ไทยโอเคจัดไปครับผมอึ๊บอืมกลิ่นมันมาว่ะ <laughs> กล่องแรกเล่นกูซะแล้วนะฮะเฮ้ยเล่นเล่นสักกล่องแรกเลยแหละอีน้องนะครับผมโอเคเปิดเลย เออเออเอมเอมเออเปิดดีไหมต่อไปเปิดดีไหมเอ่ยนะครับสามกล่องนะฮะ <laughs> กลิ่นเริ่มมาทำไมกลิ่นมันแปลกๆเหมือนกลิ่นความเจ๊งเข้าใกล้ตัวเราจริงเลยโอเคอย่าพูดมากครับพี่พี่เปิดได้ไหมได้ครับน้องพี่จัดปุ๊บ เออเฮ้ยเออเฮ้ย กินกินกินเจ๊งทั้งตัว เกลี้ยงครับผม มันเหลืออีกเก้าขีด นะครับแล้วมันเสียเสียตังค์ในการแลกเยอะมากฮะเออเฮ้ยเจ๊งว่ะ <laughs> อะไรวะโอ้โหสามกล่องโคตรเสียไหนดูซิโอ้โหมืดแล้วมืดแล้วนั้นกลับนั้นกลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ขอไปนอนก่อนสงบสติอารมณ์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเล่นผลซื้อนะซื้อนะไงมีน้องๆคอมเมนต์คนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าพี่ไทยพี่เปิดกล่องหน่อยได้ไหมพี่ไม่ได้เปิดนานแล้วโอเคพี่เปิดให้แล้วนะครับสามกล่องนะฮะนั่นเลยครับผมนะครับน้องๆคอมเมนต์มาให้พี่เปิดกล่องหน่อยนะครับพี่ไม่อยากเปิดเพราะว่ามันอย่างนี้นี่แหละนะผมเสียดายแร่ชิบหายนะเออก็ต้องไปฟาร์มเหรียญกันใหม่นี่เออมันยุ่งยากตรงนี้แหละฮะเออนะครับผมก็เจ๊งกันโคตรบ่อยนะครับโอเคโอ้โหเป็นฝูงเลยมันเป็นตัวอะไรวะเฮ้ยอย่ามายุ่งวันนี้ผม โอ้โหติดหมอกติดหมอกเฮ้ยนี่ร้อยห้าสิบเลยเหรอวะเฮ้ยร้อยห้าสิบเลยเหรออุ้ย อุ้ยอย่าพึ่งพี่กินเลยละกันเรียบร้อยโอ้ยมีสามท่าบินได้ด้วยเป็นไงเป็นไงล่ะเนอะเนอะเนอะโอ้โหเอลซ่าเหรอลูกฮะเอลซ่าเหรอเจอโกมุโกมุโนเอ้ยผิดผลไม่ใช่นี่มันซื้อนะซื้อนะเอาอ่ะเอาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์มันก่อนฮะเออนะครับผมเอ้ยว่าไงอีลาวาน้อยไอ้ดิ เอาดิเฮ้ยมันไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออพี่ไทยพี่ไทยกินผลซื้อนะซื้อนะทำไมพี่ไทยเล่นของพองของสโมเกอร์อ่ะไม่ได้นะครับผมเราต้องไปเล่นเล่นของคอโคไดนะครับต้องไปเล่นเออเออเฮ้ยมัน bug อีกแล้วเหรอโอ้โห bug บ่อยจังวะนะเออ bug บ่อยโคตรๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปเอาไอ้นี่ก่อนเออไม่ใช่ซีโร่ว่าไงซีโร่ซาซาว่าไงเพื่อนว่าไงล่ะไม่ได้เจอกันนานนะนายนี่โอ้โหหล่อขึ้นเยอะนะคอโคไดเออนี่ไงโอเคนะครับผมแล้วเราก็ไปกดกดเอาไอ้นี่เลยนะฮะนี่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 กดเอา เอาทำไมเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิโตซีโร่สวัสดีครับซีโร่เราฆ่านายแล้วเรียบร้อยทำไมอย่าบอกนะว่ามันตกตกน้ำแล้ว เราก็ฆ่านายนะทำไมเราไม่ได้อะฮะ ฮะ what โอเคงั้นผมคิดว่าในบ้านเราน่าจะมีเออน่าจะมีตะขอของของคอกราอยู่นะครับ <laughs> ตะขอสีทองด้วยเลี่ยมทองโคตรเทพราคาของแท้นี่โคตรแพงบอกเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องอยู่ในหมวดดามเนี่ยนี่ไงเจอแล้วนะครับผม damage แรงกว่าไอของสโมเกอร์เยอะแยะเลยนะฮะนี่ damage สิบหกว่ะเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะนะครับมันต้องเล่นพร้อมกันสามอย่างนี้เห็นไหมอืมมันเป็น combo บอกเลยนะฮะดูดิมีมีสามอย่างเป็น combo ของของกันและกัน <laughs> ของกันและกันนี่นี่นี่ดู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 ความแรงดูความแรงก่อนนะครับผมนี่นะครับทีเดียวตายเพราะว่าเราเป็นผู้มีพลังผลปีศาจด้วยแล้วก็ติดเป็นฮาคินักดาบแล้วก็สายนักดาบมันจะตีโคตรแรงเว้ยเออนะครับแล้วตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะโอ้โหตายหมดนี่เอาไอ้ตัวนึงนะครับผมเราเหลือไว้ลอง skill นะฮะมามาลองกันไหมเอ่ยท่าที่สองไหมท่าแรกก่อนท่าแรกก่อนครับท่าแรกกดเลยคลิกขวาผมโอ้เป็นการเอาทรายลงมาเรียบร้อยเรียบร้อยเอาเอ้ยว่า โบบ้ามันเก่งว่ะเอ้ยมันเก่งว่ะเฮ้ยมันเก่งว่ะเก่งเหรอเจอท่าที่สองครับท่าอะไรโอ้ยโอ้เป็นท่าใช้ทรายทรายเหมือนพายุอ่ะพายุหมุนเว้ยตูดขึ้นไปข้างบนเว้ยโอ้เจ๋งแล้วท่านี้ท่าอะไรเอ่ยนะครับผมท่าต้องเป็นท่า damage แน่นอนนะคลิกขวาหรือเปล่านี่ไงครับผมคลิกขวารู้สึกจะเป็นคลื่นคลื่นคลื่นของน่าจะเป็นดาบของเขาปะเออครับเป็นรูปเป็นดาบเลยเว้ยเห็นไหมพอพอโดนแล้วครับก็สิบ damage นะผมแต่ติดสถานะ hunger หรือสถานสถานสถานะหิวนะ ยุ่งอะไรเราจะทดลองกับนายมาลองดูนะคลิกขวานะผมเรียบร้อยสิบ damage ครับติดสิบห้าวินะฮะว่าไง เออ อย่ามายุ่งกับเรา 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 อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งเอา เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอฮะนี่ สิบ damage สิบ damage ร้องฟ้องพ่อไปดิโอ้เจอมันไงล่ะติดติดแงกติดแงกนะติดแงกอะไรเดี๋ยว <laughs> โอเคตรงนู้นนะผม ฮึฮึว่าไงอีเอลซ่าเอลซ่านนขึ้นดาบโอ้โหไม่เป็นไรงั้นโอเคไทเจนแอร์ไลน์ส่งไปสู่ความตายเพะ <laughs> แรงดีว่ะเฮ้ยมันดีอ่ะเออนะครับผมแล้วก็บอกอย่างหนึ่งว่าผลนี้นะผมมันบินได้ <laughs> เออมันบินได้ครับผมดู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 เห็นไหมผมบินอยู่เนี่ยผมไม่ได้ใช้ game mode ไม่ได้ใช้คำสั่งไฟล์อะไรนะเว้ยเพราะมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแต่มันเป็นความสามารถของผลนี้อยู่แล้วนะครับผมที่สามารถบินได้นะฮะ เออแต่ผมก็แปลกใจว่าว่ายูคิยูคิทำไม part ที่แล้วมันบินไม่ได้วะมันควรจะบินได้นะเออเป็นหิมะอย่างเงี้ยเออนะครับแต่ผู้ใช้พลังผลปีศาจคือเอโมเน่นั่นก็มันเป็นเหมือนนกอะไรเนี่ยสีสีเขียวๆอ่ะที่โดนโดนซวกๆบ่อยๆนะผมโดนโดนนักดาบสองคนในการกระซวกตูดมันนะก็นั่นแหละครับลาก่อยไปเพราะว่าโดนใครบีบหัวใจตายไม่รู้นะฮะเออช่างมันเถอะนะครับผม เออไหนว่าไงเพื่อนน้องวัวน้อยเรามีทรายมาเสิร์ฟเว้ยทรายเสิร์ฟปุ๊บโอ้โหติดทรายไปไงล่ะน้องวัวนะครับโอ้เจ๋งมาก เฮ้ยมันเสกทรายได้รัวๆไงเดี๋ยวเราทำกิจการขายทรายนี่ครับทำเออขายกระจกขายกระจกเอาทรายมาเผาได้รัวๆเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาล่ะฮะจะเอาล่ะฮะนี่ไงโดนไปดิเอาบิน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 เหรอเสกทรายทับแม่งเลยโอ้โหโอ้โหยังไม่ตายอ่ะโอเคงั้นเอาต้องเอาฮุกฮุกตีว่ะอุ้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะเราบินได้นะจ๊ะเราบินได้นะจ๊ะบอกเลยนะครับผมนี่ไงนี่ไงเออ มาครับมาดิครับเดี๋ยวเราจะไปลุยนี่กันไหมนะครับเพราะว่าผลนี้มันบินได้ใช่ไหมผมครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปลุยเรือโจรสลัดกันนะฮะวันนี้นะครับผมเออนะนู่นไงเรือโจรสลัดลำแรกนะครับเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นนะ <laughs> อะไรวะพอจะลุยทีนึงนี่แบบแม่งชอบบินน่ะเออนะเอ้ยเราอยากลองอะเอาเสียงอะไร โอ้โห แล้วมันจะเสียงตุ๊กแกร้องอ้าวไม่มีมาว่ะนะครับเดี๋ยวเราลองเสกลงน้ำที่เป็นไงนะฮะบ๊ายบายอืม <laughs> เฮ้ยถมถมทะเลได้เลยนะเนี่ยอุ้ยสุดยอดอ่ะเออเสกทรายได้รัวๆครับผมชอบมากนะครับท่าท่าแรกเลยเนี่ยฮะเออครับมา rerun อีกทีนะก็คือท่าแรกคือท่าเสกทรายท่าที่สองคือท่าแบบพายุทรายดูดขึ้นไปข้างบนแล้วก็ปล่อยลงมาครับผมท่าที่สามเหมือนจะเป็นคลื่นทรายส่วนคลื่นดาบอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็อันที่สี่คือฮุกของเรานะฮะผมก็ไปหามันได้จาก quest quest ของเนี่ย quest ของหอยทากสื่อสารนะเออนะครับผมก็ไปหามาได้จากอันนี้นะครับผมก็ผมหาไว้นานแล้วแหละแต่ตอนนี้ไม่รู้แม่งเป็นอะไรนะผมมันก็เลย bug นะครับผมก็เลยหาให้ดูไม่ได้นะใน part เนี่ยเดี๋ยวตื่นเช้าไหมเออเราจะมาลองอีกสักสักรอบหนึ่งว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผม เออฮะอุ้ยหัวใจ Ender Dragon โอ้โหชอบดูทุกวันเลยนะครับ <laughs> โอเค นอนเลยดีกว่าฮะตอนนี้มีสองเตียงแต่เรานอนอยู่เตียงเดียวเพราะว่าเรามีคนเดียวเพราะคุณฟิลยังไม่อยู่นะครับผม เออนะครับเอ้ยทำไมมีคนถามว่าพี่ไทน์ทำไมพี่ไทน์ไม่เล่นกับพี่ฟิลครับช่วงนี้นะผมก็เน็ตพี่กากมากๆครับผมเออเล่นได้แต่พิกเซลมอนอ่ะอัดกันประมาณอัดทีนึงนี่แบบสักเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองครับประมาณนี้ครับผมก็เป็นช่วงที่เน็ตโคตรสุดยอดเลยของพี่นะครับส่วนเน็ตพี่ฟิลเขาก็แรงอยู่ใช้ได้นะผมเออนะครับเพราะว่าเน็ตพี่แม่งกากมากเออวันพีชพี่เลยเออตัดตัดคนเดียวก็ได้เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงแบบรีวิวผลปีศาจอยู่เนาะไม่ค่อยมาแบบช่วงสูสีดีดาแบบว่าช่วงกำลังกำเนิดผลปีศาจเอ้ยช่วงหาผลปีศาจโอเคเราลืมอ่ะ เออพี่พี่ลืมแป๊บหนึ่งนะครับผมเอาที่ขุด pickaxe นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะเออจนหมดจะหมดเวลา part นี้นะครับผมเราจะบุกให้หมดนะครับเรือที่เรายังไปไม่ถึงเดี๋ยวเจอแน่นอนบอกเบยนะฮะนี่ไงเรามีของโหดด้วยแต่เราจะไม่ใช้ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ damage อะไรไม่ใช้วันนี้เรากินซื้อนะซื้อนะเราก็ต้องใช้ผลทรายใช้ skill ผลทรายในการสู้ปะล่ะนาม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 าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เวลก่อนโอ้โหเวลต้องเจ็ดสิบหกน่าจะไปอัพดาบเนาะพี่ไทยนะครับก็เออโอ้โหตรงนู้นอะไรวะ ดับเบิลยู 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 เนี่ยห้าร้อยกว่าเมตรเนี่ยมันคืออะไรวะเออเรา mark map ไว้ใช่ไหมโอเค mark อะไรวะรู้สึกเรือพวกนี้จะโดนเราโจมตีหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองใช้ท่าทรายไหมลองดูก่อนนะเออกูท่าทรายกูทับตุบ เออว่ะมันมันคิดว่ามันกินเลยเว้ยมันไม่ใช่เฮ้ยเรือเกิดใหม่เหรอเฮ้ยทำไมบุกแล้วนะหรือว่ามัน summon ใหม่วะลองดูก่อนเฮ้ยเหมือนจะ summon ใหม่ครับผม เฮ้ยจริง เฮ้ยอุ้ยสเกลสเกลมาเหรอฮะโดนขึ้นทรายไปจั่วจั่วก่อนครับจั่วก่อนนะครับเดี๋ยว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 โอ้ยบังอ่ะทำบังทำไมเรากินโลเกียไปฝึกฮาคิมาก่อนนะนาย โอ้ใช่ด้วยครับผมเฮ้ยมัน summon มาใหม่ว่ะอุ้ยเอาซอมบี้มายังไงเอ้ามันเป็น spawn ซอมบี้ what <laughs> ว่าไงเอาไม่ใช่แล้วซอมบี้มายังไงไม่ใช่ spawn ซอมบี้ดิเป็น spawn ของของไอ้นี่นะครับผมเออเป็นของกัปตันแต่ทำไมมัน spawn มาเอ้ยนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมายังไงวะ มัน spawn ใหม่แล้วนี่หว่าโอเค งั้นก็แจ่มแมวได้เวลาบุกเรือทันทีนะผมเออเดี๋ยว part เราทุก part จะบุกเรือยาวๆไปนะฮะนู่นไงโอ้โห summon มาอีกแล้วนะฮะไหนดูดิ โอเคโอ้โหมันเป็นทางยาวเลยว่ะเอาลำนี้ต่อไปฮัลโหล พี่มาแล้วข้าสุกบุกดูนี่ บุกแล้วว่ะชัวชัวป้าป้าบนี่ไงบุกแล้วใช่เออบุกแล้ว มาแล้ววันนี้ข้าจะถล่มเรือทุกลำไหนเรือลำนี้บุกหรือยังเอ่ยไหนฮัลโหลเอ้ยหรือว่าเรือลำนู้นเราเราลืมไปวะแบบว่าอยู่ดีๆอาจจะลืมอันนี้บุกแล้วหรือเปล่าวะบุกแล้วนะฮะเอออันไหนบุกแล้วเราจะตี spawn mon ไว้นะครับเอออันนี้ก็บุกแล้วนี่ใช่ไหมเออแต่เราลืมลืมตีเฮ้ยหรือว่ายังไม่บุกวะเฮ้ยยังไม่บุกนี่ว่ะเฮ้ยเขาว่า spawn mon ตรงนี้ไม่ตีหรือว่าเรามุดมุดใต้แล้วตีแล้วนี่ว่ะ เฮ้ยยังมีหวังยังมีหวังยังไม่บุกกล่องทองกล่องทองนี่เรียบร้อยได้กล่องทองโอเคดีๆเดี๋ยว iron iron คุ้มคุ้มกว่าครับผม iron บอกเลย iron โคตรคุ้มนะครับอะไรฮะอะไรอะไรลูกอะไรลูกนะอะไร นี่นี่นี่เนี่ยขอขอทุบก่อนทุบก่อน เออนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องระวังนะครับมันจะดูดเข้าตัวให้เราเลยนะฮะอืม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงดีวะเออช่างมันงั้นปล่อยมันไปเราฝั่งนี้ดีกว่า นะฮะเดี๋ยวอุ้ยเป็นทางยาวเลยเราน่าจะได้ของดีได้กล่องทองมาอันนึงโคตรแจ่มนะครับเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเปิดเลยไหมนะครับก่อน part นี้โอ้โหเอาผลผลผลนี่ไงผลซื้อน้ำมันดีอย่างเงี้ยดียังไงก็คือแม่งบินได้ประเด็นเนี่ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ดูดิหนูนี่หนูนี่เฮ้ยแค่ โอ้โหขึ้นไปทางยาวเลยครับเฮ้ยมันเรือมันมันสงครามอะไรวะนี่บุกแล้วใช่ไหม เฮ้ยมันมันต้องสงครามอะไรสักอย่างเว้ยอยู่ดีๆทำไมเรือมันเกิด summon ติดกันขนาดนี้วะไม่เข้าใจเหมือนกันเว้ยนี่นี่นี่เกิดทับกันด้วยไงเออประเด็นคือแม่งเกิดทับกันโอ้โห bug แน่เลยนี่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 ต้องมีต้องมีสักอันหรือว่ามีแล้ววะโอ้ขุดมาแล้วเนี่ยเออเอา iron ก่อน iron ก่อนเฮ้ย iron ก็โอเคอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว part หน้าเอางี้ดีกว่า part หน้าเราเรากินผลอะไรดีนะครับก็ขอผลที่บินได้แล้วกันนะฮะเออเดี๋ยวเราจะไปบุกบุกเรือแล้วก็เอาของมาจนเป็นของเราให้ได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันไปเดี๋ยวค่อยมาขุดทีเดียวเนาะเออนะฮะโอ้ยนู่นไงอีกลำหนึ่งเราจะบุกแค่เรือใหญ่พอแล้วนะ part เนี่ยเออนี่ไงโอ้โหอันนี้ยังไม่ได้บุกชัวร์ นี่ไง นี่ไงสตรอเบอรี่ว่าไงครับพี่พลโทโอ้ยพลโทพลโทขอขอแล้วกันขอแล้วกันนะของทองโอ้โหพร้อมขี่แจ่มแมวมากมากวันนี้โคตรแจ่มเลยนะครับผมเนี่ยเฮ้ยเกิดเกิดทับกันด้วยโอ้โหอันนี้บุกแล้วนะเออบุกแล้วบุกแล้ว นะครับเฮ้ยทำไมมันโอ้โหตรงนู้นก็เรืออีกเรือลำหนึ่งด้วยนะครับตรงนู้นน่าบุกแล้วหรือยังยังไม่บุกโอ้โหคุ้มมาก โอ้ยคุ้มว่ะเฮ้ยนะฮะโอ้โหเรือลำใหญ่ด้วยน่าเอาไอ้ที่บังคับเรือเรามายึดว่ะ เฮ้ยมันมัน spawn ใหม่อย่างนี้ต้องไปหาอีกรอบเอาบุกแล้วนี่ว่ะโอเค งั้นเดี๋ยววันนี้แล้วกันเอางี้เอางี้วันนี้เปิดเปิดก่อนเปิดก่อนเออเปิดก่อนสองกล่องสองกล่องเว้ยสวัสดีครับโคตรรวยนะครับวันนี้นะครับผมนี่ รวยแล้วรวยแล้วเปิดเลยเราจะถอนทุนคืนจากไอ้สามกล่องต้นคลิปเนี่ยมากดนี่ไงผลแรกผลแรกก็เจ๊งทันทีดีด่าเลยเหรอฮะผลดี เฮ้ยฮิเอะว่ะเว้ยฮิเอะฮิเอะฮิเอะว่ะฮิเอะรีวิวไปแล้วมั้งน่าจะใช่นะฮะเออฮิเอะรีวิวไปแล้วเออไม่ต้องมาขอกันนะรีวิวไปตั้งแต่ไอ้คลิปแรกๆนะฮะนะครับผมอู้สุดยอดเหมือนกันนะฮิเอะฮิเอะฮิเอะนะครับผมผลน้ำแข็งผลน้ำแข็ง นะครับโอ้โหนี่ไงมันบินได้มันดีอย่างเงี้ย นะครับเดี๋ยวเราลองไปไหมลองเอาทรายว่าไงเราจะเพิ่มความความแห้งแล้งให้นายนะต้นไม้นี่ไง <laughs> เอาเรียบร้อย เอ้ยติดเลยดิโถวันนี้ก็คือใช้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 ไอ้นี่ส่วนใหญ่นะผมใช้ฮุกส่วนใหญ่เว้ยเพราะว่ามัน damage มันรุนแรงเนาะนะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้เรารีวิวไปแล้วเดี๋ยวเราลองไปลุยทะเลทรายไหมแล้วเป็นตัวทะเลทรายแล้วต้องอยู่ในทะเลทรายปะล่ะไงเราเจอขึ้นหนามหน่อยไหมนี่ไง ตบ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 แล้วจวกตบแล้วจวกตบปุ๊บปุ๊บเอาตายซะแล้ว เอ้ยว่าไงใครเดี๋ยวเราต้องใช้เป็น combo เว้ย combo ดูนะเอ้ยนี่ไงนี่ไงดูนะ combo combo ดูนะ บินตีไม่ได้วะต้องใช้อะไรตีวะอุ้ยตีก็ไม่ได้วะตีไม่ได้งั้นแช่แล้วกันแช่โอ้ยแช่ไม่ได้อีกโอ้เป็นตัวทรายครับผมสุดยอดนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก่อนนะอยู่ในโลกทะเลทรายเนี่ยต้องบินนะบินบินแล้ว combo ไว้ combo นะ อุ้ยไม่ตายว่ะอืม combo เดียวไม่ตายอ่ะงั้นงั้นโดนแช่เอื้อเอื้อ เออจมดินเป็นไงล่ะงงเฮ้ยเราโอ้โหเข้าใจแล้วครับผมเราอยู่ในทะเลทรายมันโคตรได้เปรียบเว้ยรู้ไหมได้เปรียบยังไงทรายมันจะทับกันทำให้ตรงนี้มันจมไม่ดูนะดูนะ เฮ้ยโอเคเลยอ่ะเห็นไหมติดติดติดตายไปดิงั้นไอ้ตัวนี้เหรอนายจะเอาเหรอบินไปดิบินบินบินเดี๋ยวเรากะจังหวะดีเจ้าโอ้โหตัดกลางอากาศอะไรอะไรฮะเอาเอาไปเลยเหรอลูกเอาตายตายบอกเลยผลนี้โคตรดีถึงอาหารหมดยังไงเราก็รอดอะนะเฮ้ยแต่มงกุฎเราจะแตกแล้วอะโอ้โหมงกุฎใกล้แตกแล้วไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยไปซ่อมค่อยไปซ่อมเอา นี่คืออนุสาวรีย์ใช่ไหมว่าไงครับพี่นายจงอยู่ไหนวะจงจมดินไปซะจมทรายไปซะน้องเออใช่ผิด <laughs> งั้นนายจงบิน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 ไปแล้วก็จั่วนี่ไง กลางอากาศโอ้โถเอ้ยโอ้โหน้องวัวสวัสดีครับน้องวัวพี่มีของมาให้น้องอะนะนี่ไงสายเออเอาโอ้ร้องร้องร้องใหญ่เลยขอโทษครับเกื้อเกื้อคือเอาเนื้อมาเฮ้ยขอเนื้อหน่อยครับสวัสดีครับขอเนื้อหน่อยขอเนื้อพี่พี่วัวนะครับโอเคเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว part นี้นะครับผมจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะใครอยากให้พี่พาหน้ากินอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะไปตามล่าหากล่องบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเอาผลนั้นไปตามล่าหากล่องอ่ะถึงถึงเราจะบินไม่ได้เดี๋ยวพี่จะขี่เรือไปเว้ย ถึงถึงเราจะโดดไม่ได้พี่จะใช้ท่าเดินชมจันทร์ไปนะครับมันทำได้ทุกวิถีทางเลยเนาะเออ part หน้าอยากกินผลอะไรคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมมาดูไลฟ์ไลฟ์กันสดๆนะฮะมีประมาณตอนเย็นประมาณอ่าทุ่มหนึ่งทุกวันนะครับผมเข้ามาดูกันได้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ไว้อย่างที่บอกนะครับก็ติชมกันไม่ได้ว่าพี่เป็นยังไงบ้างอะไรยังไงเออนะครับผมวันนี้จากลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ